เอาล่ะครับคุณผู้ชมในที่สุดก็ถามว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วหรือยัง ในอีกอึดใจเดียวเลยมั้งนะครับที่มัมลุกจะเข้าเนาะแต่ว่านะครับ patch วันที่3กรกฎาคมเนี่ยครับมันมัมลุกยังไม่มา patch วันที่3กรกฎานะครับผมแต่ว่าจะมีอะไรบ้างที่จะมาในวันที่3กรกฎานั้นนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างตึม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  ตรงนี้ไม่ได้บอกว่าปิดปรับปรุงกี่โมงถึงกี่โมงนะครับแต่ว่าคือประกาศก่อนหน้านี้มันบอกว่า 10 โมงถึง 14 นะครับเป็นเวลาเกาหลีเนาะเวลาไทยก็คือ8โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับเป็นกำหนดการเฉยๆนะครับว่า8โมงเช้าถึงเที่ยงแต่มันอาจจะเสร็จไวกว่านั้นก็ได้นะครับเหมือนหลายๆ patch ที่ผ่านมาเนาะแต่อันนี้ patch ใหญ่อยู่นะก็อาจจะแบบเปิดเที่ยงตรงๆก็ได้นะครับมาไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างแสดง อันแรกเลยคุณผู้ชมระบบอันนี้จริงๆก็อยากให้มาตั้งนานแล้วเนาะแต่ตอนนี้ก็มาแล้วแหละไม่ต้องไปบ่นแล้วแหละนะฮะ <laughs> มีการเพิ่มลักษณะภายนอกแยกกันสำหรับเปลือกภายนอกแต่ละอันมันน่าจะแปลตรงตัวเกินไปนะครับถ้าแปลง่ายๆก็คือป้ายชื่อเนาะน่าจะเป็นป้ายชื่อแบบสุดโก๋สุดเก๋สุดอลังการนะครับซึ่งวิธีได้มาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่ามันคือป้ายชื่อเสียงเหรอไม่ใช่ดิแบบหรือว่ามันคือป้ายที่โชว์สำหรับคนที่ได้อันดับโน่นนี่นั่น ไหม อันดับ arena ไหม ขออนุญาตใช้มือถือแปลภาษาสักครู่ครับผมโอ้ ทุกคน เท่าที่ดูแล้วมันจะเป็นฉายาแล้วก็กรอบครับผมมันเหมือนจะเป็น ฉายาแล้วก็กรอบสำหรับโหมดที่จะมาในอนาคตก็คือวันที่3นั่นแหละทุกคนไหมนะทุกคน <laughs> ยังไม่ยืนยันเดี๋ยวเรารอดูแพทจริงอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นอะไรกันแน่นะครับการเปลี่ยนแปลงชื่อเสียงตรงนี้สำคัญทุกคนนี่นะไฮไลท์ตรงนี้นะครับแต้มชื่อเสียงที่ได้รับจากสูตรอาหารจะไม่สะท้อนอยู่ในแต้มชื่อเสียงรายเดือนอีกต่อไปนะครับ ก็ คือพวกนี้ตอนนี้นะทุกคนตอนนี้นะครับใครนะครับใครที่มีแต้ม arena นะก่อนอัปเดตนะครับค่ำคืนนี้เลยอันนี้อาจจะแบบคนที่ดู stream อาจจะได้เปรียบเนาะเพราะว่าอันเนี้ยถ้าคนดูคลิปน่าจะไม่ทันแล้วนะแต่ว่าถ้าดูก่อน8โมงเช้าอาจจะทันนะครับก็คือใครที่มีแต้ม arena นะครับแล้วอยากดันอันดับชื่อเสียงตัวเองนะครับรีบๆครับซะทุกคนเนี่ยเมื่อเช้าผม craft ไปแล้วนะครับมันยังขึ้นอยู่ครับคือ reset รายเดือนใหม่มาผมเป็นแต้มศูนย์นะเมื่อเช้าผม craft ไป6รอบนะครับก็3คูณ6ได้18เนาะก็กลายเป็น 1,800 แต้มนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่มีแต้ม arena อยู่แล้วไม่รู้ว่าจะเอาแต้ม arena ไปทำอะไรแล้วอยากดันนะครับอยากดันมาดันดอ ranking นะครับตอนนี้ยังได้อยู่ทุกคนเนี่ยผมอยู่อันดับ34นะครับมาจากการ craft ล้วนๆทุกคนตรงไหนวะอ๋อ37 14% ดูผิดทุกคนนี่ ก็นั่นแหละใครที่อยากติดอันดับเก๋ๆโกโก้นะครับมีก็ craft ซะนะครับซึ่งผม craft ไปหมดแล้วเนาะตรงนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าก็คือหลังจากวันที่3กรกฎาคมเป็นต้นไปครับแล้วมันจะได้แค่ส่วนรวมข้างบนนะครับมันจะไม่เด้งมาข้างล่างแหละเนาะข้างล่างก็น่าจะเป็นการตีคนเฉยๆเนาะ <laughs> แล้วไม่รู้ว่าจะมีประกาศออกมาเลยไหมนะครับที่ว่าห้ามปั๊มตัวเด็กในคาม่าโซนนะครับเท่าที่ผมอ่านดูเมื่อเช้ายังไม่มีเนาะไปต่อดีกว่านะครับการสังเคราะห์การตกแต่งคุณสามารถรับการตกแต่งในตำนานได้โดยการสังเคราะห์การตกแต่งระดับวัตถุโบราณนะครับการตกแต่งในตำนานจะมีตัวเลือกที่สูงกว่าและตัวเลือกชั่วคราว นะฮะวงเล็บตรงไฮไลท์นะครับตรงคำว่าชั่วคราว ก็คือถ้าอธิบายง่ายๆเลยนะครับมันคือเซตรายเดือนครับผมถ้าใครที่เล่น PC มาน่าจะรู้กันดีนะว่าเซตรายเดือนคืออะไรเนาะใส่ครบทุกชิ้นนะครับอย่างของผู้ชายก็เป็นผมผู้ชายเสื้อผู้ชายไปเนาะส่วนประดับหลังกับอาวุธเนี้ยก็ น่าจะแล้วแต่ปะน่าจะไม่มีแยกเพศไหม ถ้าดูจากวงเล็บแล้วไม่เหมือนกันเนาะ น่าจะคนละแบบเฉยๆนะครับตัวเลือกระยะเวลาคงที่เป็นการเปิดใช้งานตัวเลือกเป็นระยะเวลา3เดือนอ้าวอย่าบอกนะว่ามันจะมาแทนเซต arena เลยเหรอจริงปะเนี่ย เพราะว่าเซต arena มัน3เดือนแล้วมันรี1 season ไง ระยะเวลาดังกล่าวจะเริ่มนับตั้งแต่เวลาที่ปล่อยตัวก็น่าจะเป็นการปลดผลึกไหม ใช่ไหม เนาะแม้ระยะเวลาจะสิ้นสุดลงแต่ตัวเลือกพื้นฐานตัวเลือกเพิ่มเติมและตัวเลือกชุดจะยังคงอยู่ถูกนำมาใช้ก็น่าจะกลายเป็นแบบว่า ชุดยังอยู่แน่ๆนะครับชุดยังอยู่ชุดไม่ได้ไปไหนแล้วผลเซตอาจจะไม่โอเวอร์เหมือนตอนที่อยู่ในระยะแล้วก็เป็นได้นะครับเนาะวิธีการได้มาคร่าวๆผมว่ามันน่าจะเป็นการ craft นะครับ ไปต่อครับผมอันนี้ว่าจาบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมีจ้าบกว่านี้ทุกคนแล้วเป็นเซตที่ผมรอยคอและรอคอยด้วยไงประเด็นไม่รู้ว่าจะให้สุ่มไหมนะครับสามารถสังเคราะห์ได้ตั้งแต่หลังปิดปรับปรุงวันที่3กรกฎาคมถึงก่อนปิดปรับปรุงวันที่25กันยายน ก็คือแสดงว่าจะมี patch ใหญ่ๆอีกทีนะครับ25กันยาอาจจะเป็นวันเดียวกับมัมรุกมาก็เป็นได้นะครับคุณผู้ชม ไปกันต่อครับคุณสามารถสังเคราะห์การตกแต่งระดับ relic น่าจะ relic เนาะได้2แบบโปรดทราบว่าผ้าสังเคราะห์สามารถวางไว้ในช่องอุปกรณ์วัสดุเท่านั้นอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูตอนของจริงแล้วกันเนาะสามารถซื้อผ้าสังเคราะห์ได้ที่ Mirlet Shop แต้ม Mirlet ก็จะเป็นที่มีประโยชน์มากขึ้นนอกเหนือจากทุกวันนี้ที่มันมีให้เลือกซื้อแล้วกันเนาะก็คือเราอาจจะต้องใช้ Mirlet มากขึ้นนะครับไอเทมสิ้นเปลืองไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไร <laughs> อันนี้ Cash Shop แล้วก็ Mirlet Shop เนาะก็น่าจะเป็นของที่สามารถซื้อใน Cash Shop แล้วก็ Mirlet Shop นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นที่ประสบความสำเร็จก็คือครับ 10% โหดอยู่นะทุกคนเมื่อทำการสังเคราะห์คุณจะได้รับการประดับตกแต่งในตำนานที่ตรงกับส่วนของไอเทมและเพศของตัวละครได้โอ้แสดงว่าผู้ชายก็ผู้ชายเลยไม่มีการสุ่มเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายผู้ชายเป็นผู้หญิง ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะอันนี้ผมว่าโอเคอยู่นะไม่ต้องไปลุ้นว่าจากชุดผู้ชายแล้วเราจะรีเป็นเราจะ craft ได้ชุดผู้หญิงหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็สามารถตรวจสอบรายการไอเทมที่สามารถได้รับผ่านการสังเคราะห์ได้ที่ Official น่าจะเป็นตรงนี้เนาะเฮ้ยไม่ใช่ดิต้องเป็นตกกระจายสักจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าไอเทมที่ไม่ได้ปิดผนึกไม่สามารถสังเคราะห์ได้ก็แสดงว่ามันจะเป็นเลื่อมๆมาก่อนยังไม่ต้องแกะนะครับถ้าจะสังเคราะห์นั่นเองนะครับอันนี้คือหน้าตาครับเนาะงานถอดตกแต่ง <laughs> ทุกคนตอนนี้ใกล้จะเข้าคำว่า play to win มากขึ้นไปอีกหนึ่ง step ครับผมคุณสามารถถอดแยกชิ้นส่วนตกแต่งได้ไอเทมเครื่องสำอะไรวะเครื่องสำอางอัปเกรดธรรมดาและโบราณบางรายการสามารถถอดแยก ชิ้นส่วนได้ ตั๋วแลกเปลี่ยนระดับทั่วไปและโบราณจากหีบสายลมเฮ้ยหีบสายลมก็มาว่ะทุกคน และกระแสน้ำก็สามารถแยก ชิ้นส่วนได้เช่นกันอันนี้ยังไม่รู้แฮะเดี๋ยวรอดูของจริงนะครับโปรดทราบว่าเมื่อทำการถอดตัวแลกเปลี่ยนแม้ว่าจะทับซ้อนกันก็ตามจะถูกถอดออกทันที ก็คือเป็นอุปกรณ์สวมก็จะโดนออกทันทีเหมือนกันนะครับเมื่อทำการถอดประกอบไอเทมตกแต่งคุณจะได้ รับ fragment <laughs> เอาล่ะคุณสามารถสร้างได้พังผ่านสูตร ตั๋วจับฉลากกระดิ่งลม โอ้ ครับแบบใหม่มากแล้วทุกคน โอเคผมกำลังทำความเข้าใจอยู่นะ หรือมันจะต่อข้างล่างวะทุกคนเดี๋ยวขออ่านตรงนี้เพิ่มแป๊บนึงนะครับคู่มือการตกแต่งคุณสามารถลงทะเบียนไอเทมตกแต่งที่คุณเป็นเจ้าของได้โปเกเด็กก็มานะครับ <laughs> น่าจะเป็นสมุดสะสมเนาะ เอื้อเลยทุกคน <laughs> ขนลุกแล้วอันนี้คือพวกนี้ผมว่า basic มากเลย ตรงนี้ครับตรงนี้ เมื่อคุณคลิกปุ่มลงทะเบียนหน้าต่าง pop-up ยืนยันการลงทะเบียนจะปรากฏ เนี่ยอันนี้ก็คือผมว่าโหดร้ายทารุณอยู่ เมื่อคุณลงทะเบียนไอเทมในสารานุกรมแล้ว ตกแต่งแล้วนะครับจะไม่สามารถดึงข้อมูลกลับมาได้และจะถูก ผูกติดกับสารานุกรม เมื่อคุณคลิกปุ่มยืนยันไอเทมจะหายไปและจะถูกลงทะเบียนในโปเกเด็กนะครับโปรดทราบว่าหากคุณสวมใส่อัญมณีบนไอเทมอัญมณีนั้นจะหายไปด้วยเช่นกัน <laughs> ไม่สามารถลงทะเบียน ของตกแต่งที่ปิดผนึกได้ในโปเกเด็กคุณสามารถบันทึกการตกแต่งที่ลงทะเบียนไว้ได้โดยการคลิกที่ช่องรูปลักษณะที่เลือก ห้ามสวมใส่เครื่องประดับที่เป็นเพศตรงข้าม อ๋อโอเค โอเคโอเคถ้างั้นเราก็ตัดเรื่องชุด ถ้าเป็นตัวละครผู้ชายก็ไม่จำเป็นต้องซื้อของผู้หญิงมานะครับ เนาะ เป็นโหมดที่แอบโหดร้ายทารุณกรรมซะเหลือเกินนะครับทุกคนเอาง่ายๆมันคือการสะสมแฟชั่นแล้วจะปลดล็อก achievement ครับผมตรงนี้คือสรุปคร่าวๆเลย ส่วนข้างบนเนี่ยผมยังไม่ชัวร์นะผมนึกว่ามันจะลิงก์กันแต่ไม่ลิงก์ว่ะทุกคนอันเนี้ยน่าจะเป็นอีกโหมดหนึ่งเลยนะครับที่ไม่เกี่ยวกับการสะสม แฟชั่นนะครับเดี๋ยวอันนี้ขอไปดูตอนอัพ patch จริงแล้วกันนะว่ามันคืออะไรนะครับโหตอนแรกผมนึกว่าจะใส่แล้วก็ถอดได้เหมือนแล็กนาล็อกนะครับแต่มันถอดไม่ได้ว่ะใส่แล้วหายไปเลยนะครับไอเทมหายไปนะครับอันนี้สำคัญนะทุกคนเผื่อแบบเผลอไปลงทะเบียนอะไร ที่เรามี gem หรือของที่เรายังจะใช้อยู่อะไรอย่างเงี้ยต้องดูดีๆนะครับทุกคนโอ้ต้องเป็นสุลต่านเหรอเนี่ยที่แบบจะทำให้ระบบนี้ตึงได้นะครับหรือไม่เราก็ต้องคอยรอซื้อรอดึงของแทบจะทุกชิ้นในตรงนี้นะครับ ผมว่าตลาดน่าจะคลึกคลื้นขึ้นนะ ไอ้พวกเนี้ย ซื้อเลยดีไหม <laughs> เรามาซื้อไล่ซื้อเก็บไว้เลยดีไหมแต่ถ้าไล่ซื้อเก็บไว้แล้วมันไม่มาทำไงอ่ะ มันไม่มีในสมุด ก็เจ๊งนะครับ ถ้างั้นรอมันมาก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็สำคัญเลยทุกคนใหญ่มากคุณสามารถรับรางวัลได้ คุณสามารถรับรางวัลแรกได้จากการทำโปเกเด็กสำเร็จ1ครั้งขึ้นอยู่กับการตกแต่ง เครื่องตกแต่งทั่วไปสำหรับทั้งชายและหญิงเสื้อคลุมอาวุธ แต่งตกแต่งจะถูกนับในเวลาเดียวกันแม้จะลงทะเบียนเพียงครั้งเดียวก็ตาม อุ๊ย มันไม่ได้ผลเซ็ตหรอก โอ้โห อุ๊ยแต่ว่าในกล่องนี้ได้อะไรบ้างก็ไม่รู้เนาะ ก็ไม่รู้อันเนี้ย อาจจะเป็นของดีไหม ไม่รู้อ่ะต้องรอเกมอัปเดตนะครับ <coughs> อ่ะต่อไปนะครับเป็นเนื้อหาที่ใหญ่เหมือนกันทุกคนอันนี้ เนื้อหาเพิ่มการทะเลาะวิวาทนะครับ จะเพิ่มเนื้อหา PVP ให้ผู้เล่นได้สูงสุดถึง10คนนะครับ อันเนี้ยตรงนี้เขียน10นะครับแต่ข้างล่างมี1 1ทุกคน เอางงอยู่นะครับเดี๋ยวรอดู การแข่งขันจะเปิดทุกวันเวลาเที่ยงและ 18 นาฬิกานะครับ ซึ่งเวลาไทยมันคือ 10 โมงแล้วก็ 4 โมงเย็นทุกคน ก็ไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่นะครับ <laughs> หรืออาจจะดีกับบางคนหรืออาจจะด้วยผม แต่ผมยังไม่เลิกงานเลยทุกคน ก็ 10 โมงนี่กำลังจะไปทำงานนะครับ <laughs> ก็ลำบากอยู่นะครับเวลาไทยนี่ผมลำบากอยู่นะครับลำบากเลยเนาะ คุณสามารถเข้าร่วมเนื้อหาผ่านการจับคู่ระหว่างเขตเวลานั้นๆได้ แต่ว่ามันเที่ยง มันมีเวลาให้30นาทีป่ะนี่ไงนะฮะการต่อสู้จะกินเวลาประมาณ30นาที ก็น่าจะเป็นสงครามไหมสงครามฝ่าย เอ้ยไม่ใช่ดิน่าจะเป็นสงครามสุ่มฝ่ายครับตรงเนี้ย สงครามสุ่มฝ่ายนั่นเองนะครับ การต่อสู้จะรีเซ็ตเวลาเป็น 0.00 ของวันจันทร์ แสดงว่าอาจจะมี รางวัลอันดับครับผม สามารถเล่น ได้สำหรับ คือจะเล่นได้ต้องมีเลเวล30ขึ้นไปครับผมโหมดนี้ วิ ถ้ารางวัลเป็นแต้ม arena ก็น่าจะดีนะ คือส่วนหนึ่งเป็น arena ด้วยอ่ะ มันจะได้มีแต้มเยอะขึ้นไง ต่อสัปดาห์เนาะ อันนี้เป็นหน้าตาของล็อบบี้นะครับ วิธีการเข้าร่วมจับคู่ใช้เวลาประมาณ5นาทีจนกว่าจะมีครบ10คนหลังจากจับคู่แล้วคุณจะมีเวลาเตรียมตัว10วินาทีจากนั้นการต่อสู้จะเริ่มต้น ขึ้นโดยมีเวลาจำกัด5นาที ยังไม่รู้จำนวนรอบว่ะทุกคน ว่าวันหนึ่งลงได้กี่รอบนะครับตรงนี้ก็ไม่มีบอกเนาะหรือว่าเป็นตามตั๋วเหรอ ตามตั๋วเหรอ30นาทีก็แล้วแต่ว่าเราจะลงเท่าไหร่เลยเหรอ โอ้ถ้างั้นก็น่าจะมีการ ดันกันฉ่ำทุกคน ดันแต้มกันฉ่ำนะถ้าอย่างเงี้ย อันนี้คือหน้าตาข้างในนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นปราบมารนะแบบคล้ายๆปราบมารเลยนะครับ โอ้และธนูบวกดำด้วยนะ ต่อมาครับ คุณสามารถรับคะแนนได้จากการฆ่าฝ่ายตรงข้ามและคุณจะฟื้นคืนชีพได้ทั้งหมด3ครั้งโอ้ เราตายได้แค่3ครั้ง การเอาชนะ monster ที่อยู่ตรงกลางแผนที่จะทำให้คุณได้รับคะแนนและเงินหรืออาจมีโอกาส ได้รับ item ด้วยโอ้นี่มันสงครามสุ่มฝ่ายหรือว่าสงครามฝ่ายอะไรนี่หว่าถ้าเป็น PC มันคือโหมด Chaos อ่ะทุกคนการต่อสู้จะสิ้นสุดลงเมื่อผู้เล่นทั้ง3คนตาย ฮะ การต่อสู้จะสิ้นสุดลงเมื่อผู้เล่นทั้ง3คนตายหรือว่าผู้เล่นทั้งหมดตาย3รอบหรือเปล่า <laughs> หรือเมื่อเวลาหมด5นาทีและอันดับจะปรากฏขึ้น โดยจะมอบคะแนนให้ตามอันดับ ว้าว คุณสามารถรับรางวัลจากการจัดอันดับคะแนนรายสัปดาห์ของคุณ อุ้ยที่หนึ่งโอ้โหอันนี้มันอันเดียวกับ arena เลยนะครับทุกคนมันเดียวกับ <laughs> Arena ธรรมดาเลยเนาะเนี่ย preview ให้ดูเลยทุกคนอุ๊ย แต่ข้างหน้านี่คือ 1,500 ว่ะ อย่าบอกว่าจะเป็นเหรียญแบบใหม่เหรอหรือว่าจะได้อะไรวะทุกคน ขออนุญาตแปลแป๊บ ได้อะไรเอ่ย อ๋อโอเค เพชรสีน้ำเงินครับ อันดับหนึ่งได้เพชรสีน้ำเงินแค่ 1,500 นะครับแต่ว่า arena ได้ 5,000 เนาะ ก็ดีแล้วแหละถ้ามัน 5,000 ทั้งคู่นี่ สัปดาห์หนึ่งได้10,000 เพชรมันจะรวยเกินไปนะครับ <laughs> มันจะ OP เกินไปเนาะคือฝั่งขวาเหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ฝั่งซ้ายไม่เหมือนเฉยๆนะครับประมาณนี้นะครับ ไปต่อ ภารกิจรายวันเพิ่มภารกิจที่จำกัด โอ้ เพิ่ม ภารกิจรายวันมาทุกคน หลังปิดปรับปรุง ก่อนปิดปรับปรุง17กรกฎาคม อ๋ออันนี้น่าจะเป็นอีเวนต์แยกเลยทุกคนอีเวนต์แยกมาให้เราเล่น arena เลยทุกคน เป็น quest รายวัน ทำ เข้าสู่ arena ครั้งเดียว เข้าสู่สนาม arena ประลอง3ครั้ง ได้เป็นแต้มชื่อเสียงเลยก็ดีทุกคนผมจะได้ทำ Specter Zone สักทีนะครับSpecter Soul นะต่อไปครับผมกิจกรรมการปราบยักษ์กอบลินเพิ่งจะมาเนาะ <laughs> ตอนพฤกษามานี่มาพร้อมพฤกษาเลยนะครับ แต่ว่ากอบลินเพิ่งมาก็เตรียมเพชรแดงซะทุกคนจะได้เอาบรรทัดที่2ได้ด้วยนะครับ ระยะเวลากิจกรรมยักษ์นะครับถึงวันที่27สิงหา นี่ไง spoil มาอีกแล้วทุกคน spoil วันที่28สิงหาน่าจะมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้นะครับมัมลุกจะมาตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับก็แค่ต้องลงไอ้นี่ไปเรื่อยๆเนาะ ลงยักษ์หมิงจูนะครับ ลงให้ครบก็ได้นะครับพวกนี้ แชร์ภายในบัญชีครับผม การฆ่าจะนับไม่ว่าจะยากแค่ไหนระดับไหนก็นับหมดนะครับแล้ววันกิจกรรมคุณสามารถซื้อ250เพชรแดงนะครับโอเคอันนี้ก็บอกเฉยๆนะว่าได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมใหม่ที่จะมาแทนกิจกรรมเก่านั่นเองนะครับ เข้าสู่ระบบ รางวัลกิจกรรม ข้าม งานซัมเกทังที่ โบกนัน <laughs> ชอบการแปลนะครับ30กรกฎาคมว่ะ ก็คือทั้งเดือนนะครับกิจกรรมอันนี้ คุณสามารถรับไอเทมต่างๆผ่าน โอ้มาอีกแล้วทุกคน มี buff ป่ะจะมี buff ป่ะ แค่ล่า monster นะครับรางวัลกิจกรรมครั้งนี้สุขใจสุรกรทีมส่วนเวล10ขึ้นไปถึงจะเล่นได้นะครับ อีเวนต์นี้ อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> กิจกรรม Lucky Pad เอฟเฟกต์ buff ของการ์ด ทุกคนดูดวงมาอีกแล้ว Daily Lucky Card นะครับ ปรับเป็น 15 แน่เลยนะครับ ก็น่าจะช่วงนี้1เดือนเนาะ1เดือน คือกรกฎาเนี่ยทั้งเดือนนะครับ ดูดวงแล้ว จะได้ 15% นะครับ 6 ชั่วโมงนะครับ buff effect ดูดวงนะครับ อยู่กับเรา 6 ชั่วโมงนะครับ ไปต่อครับผม กิจกรรมหน้าร้อนเหรอ Mid Summer กลางหน้าร้อน ตึ๊ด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  คล้ายๆอีเวนต์ตกปลาครับผม เราต้องมาดูกันว่าใน event shop จะสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่ช่างมันก่อนนะครับ รอดูทีเดียวเนาะ ข้ามมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ การจำหน่ายไอเทมใน แพ็คใหม่จะมาแล้ว แพ็กเกจใหม่จะมาทุกคนเส้นทางแห่งความ สง่างาม ว้าว โดนแน่ทุกคน เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าสุ่มเหรอ ดองกวางเป็นชุด อะไรวะเนี่ย อันดับ1เพชรแดง110เม็ด ทุกคนสุ่ม ที่หายเลี้ยว ที่หายจริง คุณจะได้รับได้ทุกครั้งที่คุณสะสมครบ70ครั้ง ซีดเลยซีดอุ้ยเลยทุกคนซีดอุ้ยเลย70ครั้งนะ ครั้งละ <laughs> ขำแห้งเลย 7,700 เพชรแดง การันตีทุกคน โอ้โห หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน คุณสามารถรับของตกแต่ง ที่ตรงกับเพศของตัวเองนะตัวละครที่คุณวาดได้ก็น่าจะเป็นการสุ่มเนาะโปรดทราบว่ารางวัลสามารถรับได้จนถึง การ ปิดปรับปรุงนะครับวันที่28สิงหา ตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เอาเป็นว่ายังไม่อยากเดาแล้วกันนะครับขอดูตอนแพทอัปเดตแล้วกันนะครับว่ามันต้องทำยังไงถึงจะได้มานะครับอ่ะอันนี้อีกอันนึงนะครับคือเซตเนี้ยถ้า 1,000 เพชร แดงอะผมซื้อ แน่นอนนะครับเพชรเนี้ยไอ้แพ็คเนี้ยนะครับ แต่ไม่รู้วิธียังไม่รู้วิธีการได้มานะครับและเป็นสีม่วงแล้วอันนี้เป็นสีทอง ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้มายังไง สุดท้ายนะครับแก้ไขข้อผิดพลาดที่ปัญหาผู้เล่นจะฟื้นคืนชีพทันทีโดยไม่ต้องรอเวลาอ๋ออันนี้ในคาม่านะครับ เนี่ยในคาม่าผมก็เจอนะการตกแต่งที่ขายเป็นแพ็กเกจ จะถูกเปลี่ยนเป็นระดับ โบราณอ่ะอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ หรือว่าจะ อ๋อ อ้าว เดี๋ยว มันคืออันเนี้ยแสดงว่า เราจะมีคือแฟชั่นจะมีสีมาขึ้นไม่ หมายถึงว่า จะมีขั้นจะมีระดับ อันนี้เป็นโบราณอันนี้เป็น legend อะไรอย่างงี้ปะก็คือ epic เนาะ epic กับ legend อะไรอย่างงี้ปะแล้วก็ mythic อีกทีนึงไหม เนาะถ้าตามลำดับมันเนาะแล้วก็ตรงนี้สินค้าบางรายการใน Mirage Shop จะถูกเปลี่ยนแปลงให้สามารถลงทะเบียนแลกเปลี่ยนได้ก็อย่างที่ได้คำนวณใน stream เมื่อกี้นะครับเครื่องรางป้องกันการทำลายอุปกรณ์แบบฟอร์ม สั่งซื้อการปกป้องแบบสังเคราะห์ ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็น2ใบนี้2ใบนี้เนาะ ก็คือใบนี้ผมคำนวณคร่าวๆอยู่ที่800กว่าบาทนะครับ ใบนี้ 80,000 กว่าบาทถ้าเป็น M อ่ะ130 M ขึ้นไปถึง 150 M อันเนี้ย ก็ตีไปเนี่ยเท่าไหร่วะอันนี้ 130 M อ๋ออันนี้ก็ 14,000 นะครับ 14,000 10,030 M ไม่ใช่ดิ 13,000 M ถึง 15,000 M อันนี้คือผมตีคร่าวๆนะครับ ผมถามว่าผมตียังไงคือผมคำนวณจากไอ้นี่นะ ว่าซื้อแพ็คเนี้ย10 ครั้งนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ 1,600 เนาะ ก็ ตีคร่าวๆไปว่าซื้อแพ็คเนี้ย10 แพ็คจะได้ยันอันนี้มา1ยันนะครับ ยัน 1,500 เนี่ยครับมา1อันเนาะ เอาละครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแพทโน้ตนะครับที่จะมาในวันที่3 กรกฎาคมนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพทโน้ตเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ